ครับ อยู่กับผมเราเสือโก้กดั้มซิ่งครับ นี่ทักทายพี่น้อง ยามแลงๆครับ กับการลงงานเหมา ของทีมงานดอนหกล้อซิ่ง สังกัดพี่เหี่ยวโชคเจริญทรัพย์ นี่ป้าพี่น้องมาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับ ดันดิน ครับโดยคำมอด นี่อยู่กับรถไถฟอร์ด กับรถ แมคโคร SK ครับ200ตุนหาหัวห่อ ต้องเสียรถ เกียร์ลิงก็ใหม่ครับ ทีมงานในลงดินครับ กับงานเหมา พื้นที่2 ไร่ สูงเมตรกว่าครับ ความสูงเพื่อถนน อยู่กับรถไถฟอร์ดเป้าเดียวครับ 6610ของเสี่ยดอนหกล้อซิ่ง ทำการทำงานของมันครับ เก็บกองดิน ของหกล้องานเหมาครับ วันนี้งานเหมาอยู่บ้านโคกสะอาดครับ ตำบลแพงใหญ่เราเสือโก้ก ไอ้น้องไม่ใกล้ครับ สำหรับแมคโครก็เคลียร์พื้นที่รอบกลางครับ รถไถก็ดันถมไปพร้อมครับ รถก็แรงคนขับก็แรง งานเหมา เกินที่2ไร่ครับ ความสูงเมตรกว่า ระดับพื้นถนนมันนะครับ หลังจากทำคลิปรถแมคโครมาโดน วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถครับ กับการขับรถไถ คนขับครั้งแรกครับฟอร์ด ปกติขับแต่คูโบต้าครับ 3640 47ตัวนี้หัวหน้าขึ้นรถไถฟอร์ด เขียวคือเก่าแหละครับ บางคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว เป็นการปูพื้นนะครับโดยเอาดินทรายมาปู ไปตั้งแมคโคร สร้างก็เฮ็ดหัวต่อนะครับ ลงพร้อมกันเทีเดียว ผลมาเทีเดียว พากันเลี้ยงกันเปล่านะครับเจ้าของที่ อ้าวครับผม เอาพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวดินอีกก่อนครับจักเที่ยว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องไม้ด้วยครับ เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจข้ามคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ